แม่ตัวใหม่
อ้าวนี่มาเจอของใหม่ อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ
แม่ตัวนี้
โอ้โหยังเจ๋งเลย summer summer ต้อนรับ summer New Arrival อีกแล้ว 7,800 จ้ะ เก็บเอาไว้ก่อน
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่พบน้องพิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่พบน้องพิมพ์
19.1ไม่ใช่ 18
Predator Predator แต่ว่าเรา สามารถถ่ายได้ไหมคะ อันนี้รุ่นใหม่สุด
อ๋อ
ขอโทษนะคะน้อง ตอนนี้รุ่นใหม่สุดของที่นี่คือรุ่นไหนครับ
ถ้า Adidas จะมีสีขาวครับเพิ่งวางขายวันแรก
อุ้ยสวย สายตาปิ๊งไปตรงนั้นเลยทีเดียวเลยนะคะ Nemeziz
4,000
เห็นยัง
อันนี้18.2อันนี้18เหมือนเดิมใช่ไหม
อ้าวทำไม18เขาออกมาเป็นแบบนี้
แต่รถมา18
ตอนนี้มัน19แล้วใช่ไหมเฮ้ย18มาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
นี้
Yes สวยมาก ไหนๆเรามาแล้วเราก็จะ
ไม่ดู
ค่ะอุ้ยสวยอะ
อ๋อพูม่าหรือเปล่า
อะไรนะคะแต่นี้ของพูม่าไม่ใช่ของ Adidas อันนี้เป็นปุ่มแบบเทิร์ฟ ก็คือปุ่มที่สามารถเล่นกับสนามหญ้าเทียมแน่เห็นไหม
แม่
จะเจ๋งมาก เฮ้ย นี่ของอะไรอะ
พูม่าเหมือนเดิม
พูม่า เฮ้ยเพิ่งเห็นของพูม่านี่มันสวยขนาดนี้มั้ย
เฮ้ยไม่เอา
ใช่ของพูม่าแน่เหรอ
นี่ไง ใช่ไหมใช่พูม่า
ทำไม1,600ล่ะ 19.3 ทำไม1,600ล่ะคะ อันนั้นคือ2,300น้ำตาไหล 5,300
แล้วซื้อตอนรถนะครับ
ดีครับ เราเป็นคนฉลาดเราอย่าไปซื้อของเต็มราคาเลย อันเนี้ยถ้าเป็นพี่จ่ายเองพี่ก็ไม่ซื้อ เด็กๆคะ5ไซส์ ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
ขอบคุณมากครับ เราจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนมันถูกกว่า พี่เพิ่งไปซื้อ 19.3 เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่ซูเปอร์สปอร์ต 2,300 ค่ะ
อันนี้ลด 30%
ลดแล้ว
อันนี้ลดแล้วใช่ไหม
น้ำตาไหลดู
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อน
หมูลูกน้ำตาไหล 19.1 อันนี้สวยของเด็กจูเนียร์อย่างแน่นอน ไม่น่าเอามาให้ดูเลย คนเจ็บใจหนักกว่านั้นคือคุณยายที่ซื้อไปแล้วเรียบร้อย
นี่ จุดหนึ่งแต่2,800
2,800
แล้วเราซื้อเท่าไหร่แล้ว
3,200
โอ้โหคู่นี้ได้
อันนี้ของ แฟนทอมมันของเขาอยู่แล้วแต่ อันนี้อะไร
ของ Nike
เมอร์คิวเรียล ไม่ของเวนอมสีสวย อันนี้แฟนทอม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 ของแฟนทอมแฟนทอมแฟนทอม ครับ เฮ้ย อันนี้ ล่าสุดเลยคืออันนี้บอกเลยของ
Nike
Nike ล่าสุดเนี่ย
สวยนะ
ใช่ใช่ใช่โหปุ่มมันเทพจริงๆเจ๋งจริงนะ Adidas Nike ต้องยอมเขาอะ
เหมือนกันแต่นี่มันเป็นสีทอง
เออ อันเนี้ยมีเป็นแบบ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ที่เขาสักเป็นรอยสักที่แขนเขาอะ เนมา เออ โง่จริงๆจำเนมาไม่ได้ เนมา เนมานี่ไง ปุ่มมันดูแบบ พี่พบครับ ไหนๆมาแล้ว ไปเลือกไอ้นั่นสักสองคู่ไปลูกไปถ้ามันจะ6,000แล้ว ไอ้ อารีอะเอาแค่สองคู่
เอาไปแจกเหรอ คู่ไหน
สองคู่นั้น ก็สีดำอะคะ ทุกคนชอบใช้สีดำไม่เอาสีขาว
อันหนูอันนี้อันหนู ดี
สีดำแบบผู้ใหญ่ ทุกคนชอบแบบผู้ใหญ่อะแล้วพี่พบก็ไปจ่ายเลย ของ Nike เหมือนกัน Nike แต่อันนี้ไม่เป็นของ Indoor Court ก็คือใน สนาม พื้นที่มันเป็นฟุตซอลเนาะ ไม่แน่ใจว่าดึกเปล่า มาลองเขาอีก ดูในส่วนของอะไรครับเนี่ย
เออเดี๋ยว อันนี้ ดูข้อมันให้19.3ดูข้อ
19.3 ที่นี่ราคาเท่าไหร่นะวันที่ 2 เมษายนราคาอยู่ที่ 2,240 บาท
2,200
อันนี้จะไม่ 3,000 ราคา
อันนี้19.2
อ๋อ 19.2 อันนั้น 19.3 อ๋อ
ดูแม่ดูข้อ แม่ดูข้อนะ อ๋อแม่ดูข้อ 18.19.1
คอมันจะดูเทพขึ้น ไม่ได้น้องบอกว่าต้อง
แม่ดูข้อมัน
อุ้ยนี่ 19.1 มันเจ๋งอ่ะจริงๆนะ
นี่ดูปุ่มมัน ปุ่ม
ความแตกต่างของปุ่มเนาะก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก แต่ว่าตรงพวก
อันนี้มันจะ
upper มันเนาะ
ใช่มันจะยึดบอลดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ความน่าจะเป็นความกระชับตรงข้อมันเนี่ย
แต่ เธอ 19.3ก็จะมันจะไม่มี upper อะไร
มันจะไม่มีไอ้ตรงที่มันเป็นเหมือนกับแบบทำให้มันหนืดๆนะ
ให้มันแดง
เนี่ยตรงนี้แต่อันนี้เขาจะมีใช่ไหม ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันจะเป็น control skin อันนี้ไม่มีความเทพมันเหนือกว่ากันนี่
นี่
ต่างกันเยอะไหม
แม่เยอะแม่ดูตรงนี้นี่ ดูข้างหลังดูข้างหลังกับดูข้างหลัง
ไม่มี ข้างหลังนี้กับข้างหลังนี้ อันนี้ 19.1 นี้ 19.3 หรอ นี่ 19.2
ไม่เหมือนหมดเลย
ก็ไม่ว่ากันใครถนัดอันไหนใช้อันนั้น สิ่งสำคัญคือต้องไม่เดือดร้อนพ่อแม่ด้วยนะคะในการที่เราจะซื้อสินค้าพวกนี้เพราะมันค่อนข้างที่จะ ราคาสูงนิดนึง อันนี้อะไรอ่ะ
กี้
นี่ Adidas แบบไหนหรอคะอันนี้ของอะไร
Adidas ไงเนี่ย แม่อย่างเงี้ยมัน
อันนี้ของ Kappa แม่เป็นคนชอบ Predator ไม่รู้ดิแม่ว่ามันเฉียวดีอ่ะ อันนั้นของ Kappa ค่ะ ทั่วไป
หนูชอบแล้วชอบ
เป็นคน